สวยไป เลขห้าเปิดน้ำเลือดตอนนี้กูได้มาสิบห้าเคแล้ว โอ้โหกำไรของกูเน้นๆเลยเน้นๆเลย เอ้ยมาหรือเปล่าเอ้ย มันไม่เข้าอ่ะถึงมาก็ไร้ประโยชน์ เออไร้ประโยชน์ไม่ต้องมาไม่มีประโยชน์ ไม่ต้องมาเออ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคุณดู
โชต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพื่อน
ก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่แตงกวากันอีกแล้ว วันนี้นะครับผมนะฮะ มาลุยกับนางอำเภอเลยละกันนะเพื่อนๆ มา เราจะมาฟาดตูดอีนางอำเภอตัวนี้เลยละกันนะครับผมนะ ดูสิว่า มันจะยอมให้เราฟาดตูดกันหรือเปล่าเฮ้ยมาทุนเก้าสิบเก้าบาทแล้วเพื่อนๆ โอ้ เฮ้ย อย่าบอกนะ มาดิเพื่อนเฮ้ย เอาเรื่องว่าเพื่อนเลย เฮ้ย เขาง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย เกินปุยมุย มา เรามาดูกันสิว่ามันจะแตกกันหรือเปล่า มาดิ โอ้โห แจ๋ว แจ๋วเลย สุดยอด มา โอ้ เกินไปหรือเปล่า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเลยเหรอ เฮ้ย มา โอ้โห แจ๋ว มา ลุยลุยลุย อะไรวะน้า โอ้ยเบ็ดสิบบาทแล้วกูมึงได้มาเอ้ย ฟรีได้ฟรี ฟรีได้ฟรี ยี่ห้า มา ฟรีได้ฟรีวะเฮ้ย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 เกินไปหรือเปล่า มา โอ้ ฟรีได้ฟรีอย่างเน่าเลยเพื่อนเอ้ย ทำไมลายมันเน่าอย่างวะเนี่ย ลาย กูมีหนึ่งล้านกูก็ไม่ได้หรอกจะลายเน่าขนาดนี้เออมา ไม่คุ้มกับการที่จะเสี่ยงนะฮะ นะถ้าลายมันเน่านะ เพื่อนๆเจอลายเน่าเพื่อนรีบหนีเลยนะนะด้วยความปรารถนาดีจากพี่แตงกวา <laughs> สวยมาดิเพื่อนเอ๋ย มา ฮะ หมดแล้ว มีแต่แตกชุดที่แล้วทั้งนั้นเลยเนี่ยเออฟรีเลยฟรีมาไม่มีประโยชน์อะไรเลยแบบเพื่อนๆ เออ มา สองพันสองห้าสิบ อ่ะตังกูอ๋อค่ะห้าสิบบาทกูก็ลืมดูเลยเนาะ ปั่นธรรมดาก็ได้วะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยห้าสิบบาทกูมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันเกินห้าสิบเพื่อนเฮ้ยเบาเบาเบาเบรกเบรกเบรก <laughs> ไอ้เหี้ยเกินห้าสิบบาทเฉย โอ้โห มาห้าพัน สามพันเจ็ดอืม เจ็ดพันห้า ซื้อนี่ก็ได้วะมาสามพันเจ็ดมา เดี๋ยวพี่แตงกวาจะมาลุยกันเลยนะเออพี่แตงกวาขอลุยเลยละกัน โอ้สวย มา ยิงมาเดี๋ยวกูหลบได้ สวยคูณแปดมาขั้นต่ำฟรีเกมนี้ขั้นต่ำมันจะคูณแปดไปเรื่อยๆนะฮะเออเราจะบวกคูณไปอีกสองเท่านะครับผมนะสองเท่านะเพื่อนๆนะเน้นมาสองเท่านะฮะมันจะคูณไปเรื่อยๆเลยนะจะสิ้นสุดที่คูณหนึ่งพันกว่าๆนี่แหละเพื่อนๆเลยนะตั้งแต่พี่แตงกวาเล่นมาพี่แตงกวาก็ยังไม่เคยได้เหมือนกันคูณพัน อุ้ย มา รุย สวย สวยมาดิ โอ้ยมาอีกแล้ว ห้าพัน ห้าพัน สวยไป เลขห้าเปิดน้ำเนื้อตอนนี้กูได้มาสิบห้าเคแล้วโอ้โหกำไรของกูเน้นๆเลยเน้นๆเลย เฮ้ยมาหรือเปล่า เอ้ย มันไม่มีเข้าอ่ะถึงมาก็ไร้ประโยชน์ เออไร้ประโยชน์ไม่ต้องมาไม่มีประโยชน์เฮ้ยไม่ต้องมาเออ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคุณดู มา ไม่ไม่ ไม่ไม่มึงก็ไม่ไม่ เฮ้ย มาดิเจอลายแบบนี้โอ้เสียใจ ยังดีนะที่ได้มาก่อนหน้านี้นะ ไม่ละกูฟ้องนายกเลย <laughs> มา ก็สำหรับวันนี้นะครับนะทุนเก้าสิบเก้าบาทมาไกลโขเลยนะครับนะเออยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมนะคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะสำหรับใครนะครับนะที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนี้แตงกวาก็คลิกมาได้เลยนะที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมก็สวัสดีครับ